คุณรู้จัก Human Error ใช่ไหม มนุษย์ทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาด เพราะเราเกิดมาพร้อมข้อจำกัด ความเหนื่อยล้า ความประมาท หรือเพียงเสี้ยววินาทีของการละเลย ก็อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด หรือที่เราไม่อยากให้เกิด และสิ่งสำคัญคือเมื่อเราพลาดแล้วไม่ควรพลาดซ้ำ ไม่ว่าจะในชีวิตการทำงาน หรือในชีวิตประจำวัน เราไม่จำเป็นต้องรอให้ความผิดพลาดเกิดขึ้นกับตัวเอง เราสามารถเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้อื่นและใช้เป็นเกราะป้องกัน การตรวจสอบทวนซ้ำหรือ cross check จะช่วยหยุดความผิดพลาด เพราะเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่เคยทำ แต่เราอาจควบคุมและป้องกันสิ่งที่ทำอยู่ได้
ทำไมมนุษย์เราถึงทำผิดพลาด อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในทะเลและวงการอุตสาหกรรมส่วนใหญ่มาจากความผิดพลาดของมนุษย์ ปัจจัยด้านบุคคล ปัจจัยในทีม ปัจจัยด้านระบบ หรือปัจจัยด้านสภาพแวดล้อม อาจเป็นสาเหตุที่นำไปสู่ความผิดพลาด และคุณจะได้เห็นตัวอย่างในวิดีโอนี้ ว่าการตรวจสอบซ้ำจะช่วยป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร
พี่ครับเสร็จแล้วนะครับพี่เช็คดู
ได้ครับ ตอนนี้ครับไอ้ช่างเขาขันวาล์วเสร็จแล้วครับ
โอเคได้ดูเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
โอเค
ได้ดูครับ
เยี่ยม
คุณแน่ใจ แค่เพียงเสี้ยววินาทีที่คุณประมาทก็อาจนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้ แต่มนุษย์เราเกิดมาเพื่อทำผิดพลาด นั่นคือเหตุผลที่เราต้อง cross check กันเสมอ ช่วยกันดู ช่วยกันเตือน ช่วยกันยืนยันว่าทุกอย่างถูกต้องและปลอดภัย
ตอนนี้ครับไอ้ช่างเขาไอ้ขันน็อตเสร็จแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปตรวจดู
ครับเสร็จแล้ว
ขันแน่นทุกตัวเนาะ
ครับเราขันหมดแล้ว
โอเค ดี โอเคเรียบร้อยดี ก่อนเราจะเริ่ม operate สินค้านะ เราต้องทำการตรวจเช็คพวก หน้าแปลนพวกวาล์วพวกน็อตต่างๆนะว่ามัน รวมไหมเราอัดแน่นไหมดีไหมก็เป็นพี่เลี้ยงกับให้น้องใหม่นะเวลาจะปฏิบัติอะไรงานยังไงก็คอยแนะนำในเรื่องความปลอดภัยในเรื่องการ operate สินค้าให้ปลอดภัยนะ
การติดต่อสื่อสารนั้นก็มีความสำคัญอย่างมาก
รับทราบ สรุปคือผู้ปฏิบัติงานทุกคนต้องยึดมั่นในกระบวนการทำงานอย่างปลอดภัย ปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัด ใช้ checklist ให้ครบถ้วนเพราะมันคือเครื่องมือช่วยป้องกันอุบัติเหตุ ทำการตรวจสอบทุกครั้งก่อนเริ่มงาน และ cross check ก็คือขั้นตอนสำคัญที่ช่วยเสริมเกราะป้องกันความผิดพลาด ตอนนี้คุณคงเห็นแล้วว่าทำไมการตรวจสอบซ้ำนั้นสำคัญ รวมถึงการตรวจเช็คงานทั้งขณะที่ซ่อมทำในอู่และหลังออกจากอู่ด้วย มี Awareness ร่วมกับ Cross Check จะทำให้เกิดความปลอดภัย การปฏิบัติงานอย่างมี Safety Awareness คือหัวใจของนอง เริ่มจากตัวเราและส่งต่อความตระหนักให้ทุกๆคน